กระผมพริษฐ์ วัชรสินธุ ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับ จะต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงในประเด็นเมื่อสักครู่ทั้งหมดสองประเด็นครับ ซึ่งเป็นประเด็นพาดพิงที่เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างมีความร้ายแรง ประเด็นพาดพิงข้อที่หนึ่งครับเป็นข้อกล่าวหาจากสมาชิกรัฐสภาหลายท่านที่มีการกล่าวหาว่านโยบายบางส่วนของพรรคก้าวไกลนั้น มีจุดมุ่งหมายในการล้มล้างการปกครอง ในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามารับผิดชอบเรื่องการจัดทำและการสื่อสารรณรงค์นโยบายจึงมีความจำเป็นครับที่ต้องชี้แจงข้อกล่าวหานี้ ส่วนประเด็นพาดพิงข้อที่สองครับ เป็นการพาดพิงว่าพรรคก้าวไกลนั้น ไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา แต่เป็นการเข้าใจว่าเราปกครองในระบบประธานาธิบดีซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเช่นกันครับ ดังนั้นครับท่านประธานผมขออนุญาตใช้เวลาในที่ประชุมแห่งนี้ในการชี้แจงสองประเด็นดังกล่าว ในส่วนของประเด็นที่หนึ่งครับเกี่ยวข้องกับข้อกังวลข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง ก่อนที่ผมจะเริ่มชี้แจงนะครับผมต้องเรียนตามตรงครับ ว่าหากผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เข้ามาฟังการประชุมรัฐสภาวันนี้ โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าระเบียบวาระการประชุมนั้นคืออะไร ผมอาจจะหลงคิดไปได้นะครับ ว่าการอภิปรายในวันนี้นั้นไม่ได้เป็นการอภิปรายเพื่อพิจารณาบุคคลซึ่งซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เป็นการอภิปรายในวาระที่หนึ่งเพื่อพิจารณาหลักการและเหตุผล ของการเสนอกฎหมายหรือการเสนอการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ถึงอย่างไรไม่เป็นไรครับเพราะผมถือว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรานั้นได้มีโอกาสรับฟังความเห็นที่แตกต่างหลากหลายแล้วก็เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นชัดครับว่าการมาถกเถียงกันเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำได้ในรัฐสภาแห่งนี้ แต่เพื่อให้การอภิปรายของผมนั้นไม่นอกประเด็นจากระเบียบวาระการประชุมจนเกินไป ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ กับข้อกล่าวหาต่างๆที่หลายท่านนั้นได้กล่าวหาขึ้นมา แต่อยากจะแค่ยืนยันครับถึงหลักการและเหตุผลที่พรรคก้าวไกลนั้นได้มีการบรรจุนโยบายในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายที่เราได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับต้องเท้าความแบบนี้นะครับว่ากฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเป็นกฎหมายที่ระบุโทษเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ เจตนาของพรรคก้าวไกล ในการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรานี้ ก็เป็นเจตนาและเป้าหมายที่ผมเชื่อว่าคงไม่แตกต่างจากเจตนาและเป้าหมายของหลายๆท่าน ที่รัฐสภาแห่งนี้ นั่นคือเป้าหมายของการพยายามจะพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์ ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน ภายใต้บริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และภายใต้หลักการของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในมุมมองของพรรคก้าวไกลครับ ความสัมพันธ์นั้นจะดีขึ้นได้ก็จำเป็นครับที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง เพื่อรักษาสมดุลที่ดีขึ้น ระหว่างการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน กับการคุ้มครองประมุขจากฐานหมิ่นประมาท ซึ่งเรามองว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้นั้นก็จำเป็นจะต้องพูดถึงสามปัญหาด้วยกันครับ ปัญหาข้อที่หนึ่งครับ คือปัญหาเรื่องขอบเขตการบังคับใช้ จริงอยู่นะครับว่ากฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นหากใครไปเปิดกฎหมายและอ่านดูก็จะเขียนชัดครับว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับโทษเรื่องการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้าย แต่ข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ นั่นก็คือมีหลายกรณีครับ ที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกตัดสินว่าเป็นการกระทำความผิดตามฐานกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองที่ดูแล้วด้วยสามัญสำนึกก็ไม่น่าจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย จากนั้นครับหากเราต้องการจะแก้ไขปัญหานี้พรรคก้าวไกลก็เลยเสนอว่าจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อเขียนขอบเขตการบังคับใช้ให้มีความชัดเจนขึ้นในการแยกแยะ ระหว่างการแสดงออกโดยสุจริต ซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพที่ผมเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่าควรจะกระทำได้ในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย กับการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายซึ่งก็เป็นฐานความผิดตามกฎหมาย สิ่งที่สองครับที่พรรคก้าวไกลนั้นต้องการจะเข้ามาปรับปรุงแก้ไขก็คือการปรับอัตราโทษให้ได้สัดส่วนมากขึ้นจากฐานความผิด ผมเคารพนะครับว่าแต่ละท่านนั้นอาจจะมองต่างกันครับ ว่าอัตราโทษที่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดนั้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ผมก็หวังนะครับ ว่าหลายท่านในที่นี้ รวมไปถึงสมาชิกรัฐสภาที่ไม่ได้สังกัดพรรคก้าวไกลนั้นน่าจะเห็นตรงกับผมครับ ว่าการกำหนดโทษให้สูงถึงการจำคุก สามถึงสิบห้า ปีนั้นและเท่ากับการฆ่าคนโดยไม่เจตนานั้นเป็นโทษที่ไม่ได้ไม่ได้สัดส่วนกับฐานความผิดการหมิ่นประมาท พระมหากษัตริย์ ส่วนปัญหาข้อที่สามครับที่เราต้องการจะเข้ามาแก้ไขผ่านข้อเสนอทางกฎหมายของเรานั้นก็คือการกำจัดสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษ ต้องยอมรับครับว่าปัจจุบันการเปิดให้ประชาชนทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการร้องทุกข์กล่าวโทษนั้น เป็นการเปิดช่องให้กฎหมายนี้นะครับ ที่มีเจตนาในการคุ้มครองประมุข กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ล้วนไม่ส่งผลดีต่อสถานะ อันเป็นที่เคารพสักการะ ของพระมหากษัตริย์ ดังนั้นครับในประเด็นพาดพิงข้อที่หนึ่งผมต้องขอยืนยันกับท่านประธานและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในที่นี้ครับ ว่าการเสนอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองพรรคก้าวไกลนั้นเป็นข้อเสนอที่ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างการปกครองและเป็นข้อเสนอที่สอดคล้องกับหลักสากลของการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาสู่ประเด็นพาดพิงข้อที่สองครับ เป็นข้อกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้เข้าใจเรื่องระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ผมต้องเรียนตามตรงนะครับ ว่าทางพรรคก้าวไกลเราเข้าใจเป็นอย่างดีครับ ว่าระบบรัฐสภาแบบปกตินั้นหน้าตาเป็นอย่างไร และเพราะเราเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีแหละครับ ผมเลยต้องขออนุญาตชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้นมาตั้งสติร่วมกันครับ ว่าคำถามที่สำคัญในวันนี้จริงๆแล้วคือคำถามว่าอะไร สำหรับผมแล้วนะครับ คำถามที่สำคัญสำหรับสมาชิกรัฐสภามากที่สุดในวันนี้ ไม่ใช่คำถามว่าพวกเราเจ็ดร้อยห้าสิบคนนั้น มีความคิดเห็นอย่างไร กับคุณสมบัติของคุณพิธาในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายของพรรคก้าวไกล แต่คำถามที่สำคัญที่สุดต่อหน้าสมาชิกรัฐสภาทุกท่านในวันนี้ครับ ก็คือพวกเราเจ็ดร้อยห้าสิบคนนั้น พร้อมจะเคารพเสียงของประชาชนสี่สิบล้านคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกมาให้คำตอบต่อคำถามดังกล่าวในการเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคมสองเดือนที่ผ่านมาหรือไม่ ผมเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่าการเคารพเสียงของประชาชนนั้นไม่ได้หมายความถึงการเคารพเสียงของแค่ประชาชนที่สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ต้องเป็นการเคารพเสียงของประชาชนที่สนับสนุนทุกพรรคการเมืองรวมไปถึงประชาชนที่ไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับ ก็ได้ทำหน้าที่แล้วในการแปลหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชนที่มีความแตกต่างหลากหลายออกมาเป็นผู้แทนราษฎรห้าร้อยคน ที่เป็นตัวแทนของชุดความคิดที่แตกต่างหลากหลายที่ปรากฏอยู่ในสังคม และยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์สองเดือนที่ผ่านมาหลังจากการเลือกตั้งเดินทางมาถึงวันนี้ก็ได้ปรากฏชัดครับ ว่าแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งนั้นก็สามารถรวบรวมเสียงจากสสของพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์สอดคล้องกันรวมได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นครับ ตามความเข้าใจในระบบรัฐสภาปกติ ข้อสรุปว่าใครควรจะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นข้อสรุปที่ควรจะมีความชัดเจนแล้ว แต่ข่าวร้ายของประเทศไทยครับและข่าวร้ายของประชาชนหกสิบกว่าล้านคน ที่รับฟังการประชุมวันนี้อยู่ก็คือประเทศเรานั้นไม่ได้อยู่ในสภาวะการเมืองที่เป็นปกติ แน่นอนครับความไม่ปกตินี้ก็มีต้นกำเนิดส่วนหนึ่งมาจากมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญที่ได้ให้อำนาจสวที่มาจากการแต่งตั้งนั้นมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเป็นการเปิดช่องให้สามารถมีการแทรกแซงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลให้ไม่เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยได้ ดังนั้นครับ ในเมื่อมาตรานี้ยังคงดำรงอยู่มาถึงทุกวันนี้ โจทย์ที่สำคัญในวันนี้ครับก็คือเราจะร่วมกันกำจัด ความไม่ปกติที่สืบทอดมาจากอดีตเพื่อคืนความปกติให้ประเทศไทยเดินไปสู่อนาคตได้อย่างไร สำหรับเพื่อนๆผู้แทนราษฎรครับที่สังกัดพรรคการเมืองในซีกที่ไม่ได้สนับสนุนคุณพิธา ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็เคารพความเห็นที่แตกต่างของท่าน ผมเชื่อครับ ว่าตัวท่านเองหรือผู้สนับสนุนพรรคการเมืองของท่านนั้นก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลให้เข้ามาบริหารประเทศและผมก็ขอพูดไว้ในที่นี้ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่จะปกป้องสิทธิ์ของท่านในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลในฐานะฝ่ายค้าน แต่ผมก็อยากให้ท่านพึงตระหนักไว้เหมือนกันนะครับ ว่าระบอบการปกครองระบอบเดียวเท่านั้นที่อนุญาตให้มีฝ่ายค้านก็คือระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นครับ ถึงแม้ผมทราบดีว่าหากเราอยู่ภายใต้การเมืองที่ปกติผมคงไม่ได้คาดหวังให้ท่านนั้นยกมือสนับสนุนแคนดิเดตนายกจากอีกซีกหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่ในเมื่อเราอยู่ในสภาวะการเมืองที่ไม่เป็นปกตินั้น ผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ท่านจะได้แสดงให้สังคมเห็น ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่เหนือความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายระหว่างเราทุกพรรคนั้น คือจุดมุ่งหมายที่เรามีร่วมกันในการคืนความปกติให้กับสังคมไทยในการเคารพเสียงของประชาชนและในการรักษาระบอบประชาธิปไตยที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นมีสิทธิ์ในการมาพูดและอภิปรายในที่นี้ตั้งแต่ต้น ส่วนสำหรับสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ ผมก็เคารพเช่นกันครับ ว่าท่านก็อาจจะมีความคิดเห็นส่วนตัวที่อาจจะไม่ไว้วางใจทางพรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาอยู่บ้าง แต่ผมต้องขออนุญาตย้ำกับท่านครับ ว่าหากท่านมีความประสงค์ที่จะคืนความปกติและเคารพเสียงของประชาชนทุกฝ่าย ทางออกตรงนั้นต้องไม่ใช่การงดออกเสียงหรือการไม่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ครับ แต่หากท่านต้องการจะคืนความปกติและมีความเป็นกลางทางการเมืองจริงทางออกของท่านคือการเห็นชอบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เพราะว่าการลงมติให้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้ การขานชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าท่านไว้วางใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ แต่การขานชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือการให้ความเห็นชอบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในวันนี้ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาแห่งนี้คือการให้ความเห็นชอบกับการคืนความปกติให้กับการเมืองไทยการให้ความเห็นชอบกับการให้โอกาสประชาธิปไตยได้เดินหน้าต่อ และการให้ความเห็นชอบ กับการเคารพเสียงของประชาชนผ่านผลการเลือกตั้งซึ่งเป็นหลักการขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณมากครับตัวฤทธิ์ครับ